เจริญพร ชาวสารคาม วันนี้หลวงพ่อนะมาเทศมหาสารคามเนี่ยครั้งแรก ส่วนมากไปทาง ภาคเหนืออะไรเงี้ยนะ ภาคอีสานส่วนมากก็ไปแค่จังหวัดสุรินทร์ ยังไม่เคยขึ้นมามหาสารคาม อาจารย์ฤทธิไกรกับคุณดวงพร ไปฟังเทศที่สุรินทร์ก็ไปนิมนต์หลวงพ่อมา บอกคนทางนี้ สนใจธรรมะในภาคปฏิบัติเนี่ยมาก หลวงพ่อมาดูก็ก็มากจริงๆนะ แต่หลายคนหน้าตาคุ้นๆธรรมะนะเป็นของดีของวิเศษ แต่ถ้าเรายังไม่รู้จักคุณค่ายังไม่เห็นคุณค่า เราก็รู้สึกว่างั้นๆแหละนะ ไม่ไม่ใช่เรื่องน่าสนใจเท่าไหร่ คือธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ยมันอยู่ที่ใจของคนฟังเป็นหลักเลย ถ้าจิตใจของคนฟังนะไม่มีความพร้อมนะธรรมะมันก็ตื้นๆนะ ไม่ปฏิปต่อ เพราะเราเคยได้ยินคำว่าการเรียนรู้แบบจิตสู่จิตไหม ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานจริงๆเวลาสอนธรรมะไม่ได้จำมาสอนนะไม่ได้ท่องมาสอนไม่ได้เตรียมการสอน แต่สอนด้วยจิต ล้วนๆเลย จิตของเรากระทบกับจิตของท่านนะธรรมะ ของท่านก็จะถ่ายทอดออกมาให้พอดีกับจิตใจของเราถ้าจิตใจเราวอกแวกนะธรรมะก็วอกแวกไปด้วย ถ้าจิตใจเราสงบจิตใจเราตั้งมั่นมีคุณภาพธรรมะก็ประณีตลึกซึ้ง ค่อยแผ้วถางบุกเบิกกิเลสในใจของเราทะลุทะลวงเข้าไปเป็นลำดับลำดับ ธรรมะจริงๆไม่ใช่เรื่องยากนะ ธรรมะจริงๆเป็นเรื่องของตัวเราเองเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยเพราะว่าเป็นเรื่องของเราเอง นี่เราชอบวาดภาพการปฏิบัติธรรมนะให้มันลึกลับ ดูยากๆเวลาคิดถึงการปฏิบัติธรรมก็คิดถึงการนั่งสมาธิการเดินจงกรม การนั่งสมาธิการเดินจงกรมนั้นเป็นแค่รูปแบบของการปฏิบัติ สิ่งที่สำคัญนะ รูปแบบมันก็สำคัญเหมือนกันนะแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่ารูปแบบ ก็คือจิตใจของเรานั้นมีความพร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรมแค่ไหน เราอย่าไปวาดภาพว่าต้องไปนั่งสมาธินานๆเดินจงกรมมากๆถึงจะเป็นนักปฏิบัตินะ ตัวสำคัญของการปฏิบัตินี่ต้องมีสติ ขาดสติก็คือขาดการปฏิบัติมีสติคือมีการปฏิบัตินี่ครูบาอาจารย์กรรมฐานนะสอนกันมาอย่างนี้นะแต่ไหนแต่ไร นี่หลังๆเราลืมคำว่าสติไปเราไปเน้นในเรื่องสมาธิ คิดว่าถ้ามีสมาธิก็มีการปฏิบัติไม่มีสมาธิไม่มีการปฏิบัติ ความจริงการทำสมาธินั้นเป็นการพักผ่อนให้จิตมีเรี่ยวมีแรงเป็นการเตรียมจิตให้พร้อม ถ้าจิตมีความพร้อมแล้วจะต้องออกมาปฏิบัติคือมาเจริญปัญญา งั้นการปฏิบัตินั้นมันมีอยู่สองขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นขั้นในการเตรียมจิตให้พร้อมสำหรับการเจริญปัญญา อันนี้แหละจะต้องฝึกให้จิตมีสมาธิ เราอย่าไปวาดภาพว่าจิตมีสมาธิเราต้องนั่งหลับตานะ ต้องเห็นโน้นต้องเห็นนี่นะถอดจิตไปเฝ้าพระอินทร์ได้ ไปเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์ได้ ดังนั้นสมาธิออกนอก สมาธิที่สำคัญเนี่ย ก็คือการที่เรามีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ลืมเนื้อลืมตัว จิตใจที่อยู่กับเนื้อกับตัวนี่แหละเรื่องสำคัญ นะ ถ้าขาดความรู้สึกตัว จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเรียกไม่มีสติ ถ้ามีสติเรารู้สึกกายมีสติเรารู้สึกใจนะจิตใจไม่ลืมกายไม่ลืมใจคนในโลกนะ ไม่ขาดสติ คนในโลกเนี่ยมันลืมตัวเองตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดจนตายนะผ่านไปปีแล้วปีเล่า อยู่ไปนานเท่าไหร่เท่าไหร่นะก็อยู่กับโลกของความหลง หาความรู้สึกตัวนะหายากมากเลย เมื่อสิบกว่าปีก่อนนะหลวงพ่อ สอนเพื่อนไว้กลุ่มหนึ่ง สอนให้รู้สึกตัวยังไม่ถึงขั้นเจริญปัญญาเลยนะ ขั้นแรกเนี่ยต้องรู้สึกตัวให้เป็นก่อน พอรู้สึกตัวเป็นแล้วถึงจะเจริญปัญญาได้ ในขั้นที่จะให้รู้สึกตัวเนี่ยคนในโลกนะหาคนรู้สึกตัวเนี่ยยากเต็มทีเลยมันมีแต่คนหลงคนเผลอ เอาง่ายๆเลยอย่างพวกเราแต่ละคนนะเรารู้สึกไหมเรามีร่างกายเรามีจิตใจของเรามีมาตั้งแต่เกิดนะ แต่เราลืมกายเราลืมใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลา มีร่างกายเราก็ลืมมันมีจิตใจเราก็ลืมมันเราลืมตัวเอง อย่างนี้เรียกว่าไม่มีสตินะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะใช้ไม่ได้การปฏิบัติธรรมจริงๆนะคือการเรียนรู้ความจริงของกายของใจ เรียนรู้ตัวเอง นะ ถ้าเราเรียนรู้ตัวเองเราเข้าใจตัวเองได้นะเราจะเข้าถึง สิ่งสูงสุดที่มนุษย์ต้องการเมื่อก่อนมันมีนักจิตวิทยาคนนะชื่อนายมัสโล นายมัสโลเนี่ยสอนไว้เลยว่ามนุษย์มีความต้องการเป็นขั้นๆไปต้องการอยู่รอดต้องการปลอดภัยต้องการ เป็นลำดับลำดับไปนะจนกระทั่งมีความมั่นคงมีชื่อเสียงอะไรนะ ความต้องการขั้นสุดท้ายของมนุษย์นะคือการรู้จักตัวเอง การค้นพบตัวเองนะบอกมนุษย์คนไหนถ้าสามารถค้นพบตัวเองรู้จักตัวเองได้นะจะเต็มอิ่มอยู่ในตัวเองนะอันนี้ก็สอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนให้เราหาตัวเองให้เจอ นะ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ลืมตัวเองถ้าเราลืมตัวเองสักอย่างเดียวนะเราก็ไม่มีวันหาตัวเองเจอ ร่างกายเรามีอยู่ตรงนี้นะเราก็ลืมมันทั้งวันเลยจิตใจของเราก็มีอยู่แต่เราก็ลืมมันทั้งวัน ครั้งหนึ่งตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆนะ มีเจ้าชายกลุ่มหนึ่งนะ สามสิบคนนะเรียกกลุ่มภัททวัคคี เที่ยวตามหาผู้หญิงนะผู้หญิง ขโมยเครื่องประดับของแกไปแกเที่ยวตามหาไปเจอพระพุทธเจ้าไปถามพระพุทธเจ้าว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผ่านมาทางนี้ไหม ท่านถามเลยว่าจะไปหาผู้หญิงคนนั้นดีหรือจะหาตัวเองดี จะค้นพบตัวเองดีกว่าไหม พวกสามสิบคนนี้บอกถ้างั้นไม่หาผู้หญิงแล้วจะขอเรียนรู้จะค้นหาตัวเองนะ เนี่ยธรรมะจริงๆนะมันเป็นการเรียนรู้ตัวเองค้นหาตัวเอง งั้นถ้าเราขาดสตินะเรามีร่างกายเราก็ลืมมันไม่มีทางจะเห็นความจริงของร่างกายได้ถ้าเรามี จิตใจเราก็ลืมมัน เราไม่มีวันที่จะค้นพบความจริงของจิตใจตนเองได้คนในโลกมีแต่คนหลง หาคนรู้สึกตัวไม่มีเลย ทุกคนมีร่างกายทุกคนมีจิตใจแต่ทุกคนลืมมันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พวกเราจะต้องฝึกให้ได้นะคือฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว อย่าฟุ้งซ่านไปที่อื่น สภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนี่แหละคือสภาวะที่จิตมีสมาธิที่แท้จริงนะ สมาธินั้นมันมีสองระดับมีสองแบบ สมาธิชนิดที่หนึ่งเนี่ยเอาไว้พักผ่อน สมาธิพักผ่อนเนี่ยมีมาก่อนพระพุทธเจ้า ฤาษีชีไพรอะไรเขาก็ฝึกสมาธิพักผ่อนชนิดนี้ วิธีฝึกสมาธิพักผ่อนนะเราก็เลือกอารมณ์นะ เราจิตใจของเราเนี่ยชอบอารมณ์อะไรคนไหนชอบพุทโธอยู่กับพุทโธคนไหนชอบหายใจอยู่กับลมหายใจ พอจิตไปอยู่ในอารมณ์ที่ตัวเองชอบนะไม่หนีไปที่อื่นมันไม่ไปเองมันพอใจแล้ว เหมือนอย่างบางคนชอบดูฟุตบอลนะเวลามีบอลโลกบอลอะไรนะดูได้ทั้งคืนเลย ไม่มีใครบังคับให้ดูนะก็ดูได้มีความสุขที่จะดูนะ บางคนชอบเล่นไพ่นะเล่นได้โต้รุ่งมีความสุขที่จะเล่นไพ่ นะบางคนชอบอะไรก็ชอบอ่านนิยายใช่ไหม อ่านได้ทั้งวันทั้งคืน ถ้าเราชอบอะไรนะจิตใจเราจะอยู่ที่นั่นจิตใจจะไม่หนีไปที่อื่นจิตใจจะจดจ่ออยู่ในอารมณ์มันเดียว ถ้าจิตใจเราจดจ่ออยู่ในอารมณ์มันเดียวเนี่ยเรียกว่าเราได้สมาธิชนิดสมถกรรมฐาน สมาธิชนิดที่เอาไว้พักผ่อน จำเป็นไหมจำเป็น ถ้าจิตใจไม่เคยพักผ่อนนะจิตใจไม่สงบนะจิตใจจะไม่มีกำลัง เพราะฉะนั้นขั้นแรกเราต้องมาฝึกนะให้จิตใจได้อยู่ในอารมณ์มันเดียวก่อนจิตใจของเราปกติจะหนีไปเที่ยวตลอดเวลา หนีไปดูหนีไปฟังหนีไปคิด จิตใจเราหนีตลอดเวลานะเราไม่เคยอยู่กับตัวเองเลย งั้นเราต้องมาฝึกนะให้จิตใจอยู่ในอารมณ์มันเดียวก่อน นะเช่นอยู่กับพุทโธก็ได้อยู่กับลมหายใจก็ได้อยู่กับท้องพองยุบก็ได้กรรมฐานอะไรก็ได้เหมือนกันหมดอ่ะ ไม่ดีไม่เลวต่างกันเลยนะ งั้นคนไหนถนัดพุทโธก็พุทโธไปนะจิตหนีไปคิดรู้ทัน นะจิตก็สงบเข้ามาไม่หนีไปไหนไม่ฟุ้งซ่าน เนี่ยจิตใจก็จะสงบลงมา นี่มันมีสมาธิอีกชนิดหนึ่งสมาธิสงบเนี่ยเอาไว้พักผ่อน มันมีสมาธิอีกชนิดหนึ่งนะเป็นสมาธิซึ่งจิตเนี่ยตั้งมั่น ในความเป็นจริงคำว่าสมาธิเนี่ยไม่ได้แปลว่าสงบสมาธิจริงๆแปลว่าความตั้งมั่นของจิต จิตที่ตั้งมั่นคือจิตที่ไม่หลงไปแส่สายไปนะ มันจะเป็นจิตที่รู้ตื่นแล้วก็เบิกบานคำว่าพุทโธพุทโธนะหรือพระพุทธศาสนาเนี่ยคำว่าพุทธะพุทธะเนี่ย แปลก็คือแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็คือจิตของเรานั่นเอง เราจะต้องมาฝึกจิตฝึกใจนะให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ธรรมชาติของจิตเราเนี่ยจะเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คือจิตของเราจะหลงไปคิดทั้งวันคนไหนจิตไม่คิดบ้างมีไหม รู้สึกไหมเราคิดทั้งวัน คิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ทั้งวันนะแม้จิตเราเป็นผู้คิด ผู้คิดกับผู้รู้เนี่ยไม่เหมือนกันกลับข้างกัน เมื่อไรเป็นผู้รู้เมื่อนั้นไม่เป็นผู้คิดเมื่อไรเป็นผู้คิดเมื่อนั้นไม่เป็นผู้รู้นะวิธีที่จะฝึกจิตให้เป็นผู้รู้นะค่อยๆฝึกเอา นะหัดพุทโธหัดอะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่เวลาจิตมันไปคิด จิตมันหนีไปคิดนะรู้ทันมันจิตหนีไปคิดรู้ทันมันเรื่อยๆถ้าเรารู้ทันจิตที่หลงไปคิดบ่อยๆนะต่อไปจิตรู้จะเกิดขึ้น ตรงที่มีจิตรู้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะเป็นจุดตั้งต้นของการเจริญปัญญา การเจริญสติในชีวิตประจำวันนั้นเป็นรูปแบบเป็นวิธีการเจริญปัญญาที่สำคัญยิ่งเลยนะ ถ้าเราจะเจริญปัญญาเนี่ยเจริญอยู่ในรูปแบบก็ได้นะเจริญในชีวิตประจำวันก็ได้ จะนั่งสมาธิอยู่แล้วเจริญปัญญาก็ได้นะแต่คนคนหนึ่งจะนั่งสมาธิวันละสักกี่ชั่วโมงกัน ชีวิตส่วนใหญ่ของเราอยู่ข้างนอกนี่ เพราะฉะนั้นเราต้องหัดเจริญปัญญานะในชีวิตประจำวันนี้ให้ได้ นะในนี้บอกให้เจริญสติในชีวิตประจำวันนะหลวงพ่อพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง ไม่ใช่เจริญสติอย่างเดียวต้องเจริญปัญญาในชีวิตประจำวันด้วยนะมีสติอันเดียวยังไม่พอต้องมีปัญญาด้วย นะนี่วิธีการนะขั้นแรกเลยเราต้องฝึกจิตให้เป็นผู้รู้ซะก่อน จิตของเราชอบคิดคิดลูกเดียว หนีไปคิดเรื่องโน้นหนีไปคิดเรื่องนี้หนีไปคิดอดีตหนีไปคิดอนาคต อย่างคนกรุงเทพนะเขามีความทุกข์มากตอนนี้ เขาคิดอนาคตกลัวน้ำท่วมบ้าน คิดคิดคิดนะคิดจนหงุดหงิดนะเมื่อไหร่จะท่วมอยากให้ท่วมท่วมไปรู้แล้วรู้รอดไปนะคนที่น้ำท่วมไปแล้วนะท่วมใหม่ๆก็แล้วปรับตัวได้สบายใจท่วมนานๆนะเห็นคนอื่นไม่ท่วมคิดอีกแล้วคิดมากนะ ทำไมบ้านอื่นไม่ท่วมมันท่วมแต่บ้านเราอะไรเงี้ยนะอย่างนี้ก็คิดมากอีกแล้ว นะ สิ่งที่ทำร้ายพวกเรารุนแรงที่สุดในทุกวันนี้นะคือความคิดของเรา ใจของเราเนี่ยแอบไปคิดเรื่อยคิดไปอดีตคิดไปอนาคตนะคิดกังวลไปโน่นคิดอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ผ่านไปแล้วคิดกังวลนะในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอะไรเนี่ยใจเราหลงไปอดีตไปอนาคตตลอดเวลา เราต้องมาฝึกจนใจเราอยู่กับปัจจุบันให้ได้ นะจิตใจเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะหายใจอยู่ก็รู้สึกยืนอยู่ก็รู้สึกนั่งอยู่ก็รู้สึกเดินอยู่ก็รู้สึกนอนอยู่ก็รู้สึกนะต้องคอยรู้สึกตัวบ่อยๆนะจิตใจ มันไม่รู้สึกเนี่ยเพราะว่ามันหนีไปคิด งั้นวิธีที่จะฝึกให้รู้สึกตัวได้บ่อยๆนะก็คือหัดรู้ทันเวลาจิตหนีไปคิด อันนี้เป็นวิธีการแล้วนะนักเรียนนักศึกษาจำเอาไว้ วิธีที่เราจะมาเจริญสติในชีวิตประจำวันได้อันแรกเลยเราต้องฝึกจิตให้ตื่นขึ้นมาก่อน ให้หลุดออกจากโลกของความคิดให้ได้ วิธีที่เราจะหลุดออกจากโลกของความคิดได้ก็คือรู้ทันเวลาที่จิตมันหนีไปคิด เพราะฉะนั้นเวลาจิตแอบไปคิดให้รู้ว่าหนีไปคิดแล้วนะ หนีไปคิดอีกรู้อีก นี่อยู่ๆจะรู้เนี่ยมันก็รู้ยากมันต้องมีวิธีการนะมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ งั้นถ้าใครจะหัดพุทโธก็ได้หัดหายใจก็ได้หัดดูท้องพองยุบก็ได้ แต่ไม่ได้หัดให้จิตสงบไม่ได้หัดให้จิตนิ่ง หัดคอยรู้ทันเวลาจิตหนีไปคิด ลองทำดูในใจเรานะลองท่องพุทโธในใจเราก็ได้พุทโธพุทโธพุทโธไปนะ เดี๋ยวมันไม่ยอมพุทโธเดี๋ยวมันหนีไปคิดเรื่องอื่น พอจิตมันหนีไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทันมันนะ พอเรารู้ทันมันจิตของเราก็จะเปลี่ยนสภาพ จากจิตผู้คิดมาเป็นจิตผู้รู้พอมีจิตผู้รู้แล้วแหละเราถึงจะเจริญปัญญาได้จะเจริญปัญญาในรูปแบบนั่งสมาธิเดินจงกรมแล้วเจริญปัญญา หรือจะเจริญปัญญาเจริญสติเจริญปัญญาในชีวิตประจำวันก็ต้องมีจิตที่เป็นผู้รู้ให้ได้ก่อน ถ้าไม่มีจิตที่เป็นผู้รู้ซะก่อนเนี่ยไม่มีทางที่จะเจริญสติเจริญปัญญาได้จริง นะ พอไหวไหมพอเข้าใจไหมยากไปไหม ถ้ายากนะไปฟังซีดี หลวงพ่อมีซีดีให้ฟังนะฟังไป คนที่ฟังซีดีหลวงพ่อเนี่ยตอนนี้ฟังกันทั่วโลกเลยนะ มีมาบอกจากประเทศโน้นประเทศนี้แต่เอธิโอเปียอะไรยังไม่มีนะส่วนมากเป็นประเทศที่โตๆหน่อยนะ เขาฟังซีดีเรื่อยๆทั้งจิตเนี่ยหลุดออกจากโลกของความคิดได้ จิตตื่นขึ้นมานับจำนวนไม่ถ้วนนะตอนนี้ งั้นพวกเราก็หัดพวกเราก็ไม่ได้โง่กว่าคนอื่นเขาหรอกนะ เราหัด เวลาจิตเราแอบไปคิดเนี่ยเราคอยรู้ทันจิตแอบไปคิดเราคอยรู้ทันฝึกตัวนี้ให้ได้ก่อนนี่คือสิ่งแรกที่เราจะฝึก คือฝึกให้รู้สึกตัวให้เป็น จิตที่รู้สึกตัวเป็นก็คือจิตที่มีสมาธิชนิดตั้งมั่นสมาธิชนิดที่พร้อมสำหรับการเจริญปัญญา ยากไปไหม ถ้ายากไปยกมือเลยนะ ก็พูดได้หลายเวอร์ชัน พวกที่นั่งข้างหน้าเนี่ยแต่ละคนหน้าตามันภาวนากันเก่งๆเยอะ เวลาเทศมันจะ error ไป เทศยากไป งั้นพวกเราหัดเริ่มแรกเอางี้นะสรุปนะ เบื้องต้นเราจะต้องหัดรู้สึกตัวให้ได้ซะก่อน แล้วเบื้องต่อไปเราขั้นที่สองนะถึงเจริญสติเจริญ ปัญญาในชีวิตประจำวัน วิธีที่จะฝึกให้จิตรู้สึกตัวขึ้นมา ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง พุทโธก็ได้หายใจก็ได้ดูท้องพองยุบก็ได้ขยับมือทำจังหวะก็ได้อะไรก็ได้สรุปง่ายๆว่าอะไรก็ได้ นะ ทำกรรมฐานขึ้นอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันเวลาจิตแอบไปคิด อย่างขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนขยับมือ ขยับมือก็ได้แต่ขยับมือนะไม่ใช่ขยับแล้วก็ใจลอยไปที่อื่นไม่รู้ตัวอย่างนี้ใช้ไม่ได้ หรือขยับมือแล้วก็ไปเพ่งอยู่ที่มือนะให้จิตนิ่งอยู่กับมือไม่คิดไม่นึกอะไรเพ่งอยู่นิ่งๆอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ นะ เราพยายามทำกรรมฐานขึ้นสักงานหนึ่งหายใจก็ได้พุทโธก็ได้ขยับมือก็ได้ดูท้องพองยุบก็ได้เดินจงกรมก็ได้ แต่ถ้าทำกรรมฐานอะไรแล้วนะจิตหลงไปคิดรู้ทันนะฝึกอย่างนี้เรื่อยๆนะจิตหลงไปคิดแล้วรู้ทันจิตหลงไปคิดแล้วรู้ทัน นี่สุดจิตเราจะตื่นขึ้นมา เป็นเรื่องอัศจรรย์ทันทีที่จิตตื่นเราจะพบว่าอัศจรรย์อย่างเลย อยู่เฉยๆเนี่ยนะมันจะมีความสุขเนี่ยผุดขึ้นมาในใจเรา เป็นเรื่องแปลกนะ ทุกวันนี้เราวิ่งหาความสุขกันแทบเป็นแทบตายเลยความสุขอยู่ไหนหาไม่เจอหรือเจอแล้วก็แวบเดียวหนีไปละ เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่คอยรู้สึกตัวนะจิตหนีไปเรารู้ทันจิตหนีไปรู้ทันอย่าไปบังคับจิตนะ ถ้าไปบังคับว่าห้ามจิตหนีไปเราก็เครียดตายเลยไม่ต้องห้ามมัน งั้นพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดรู้ว่าจิตหนีไปแล้วนะหนีไปอดีตหนีไปอนาคต ไม่ต้องสนใจว่าจะหนีไปไหนแค่รู้ว่าตอนนี้มันแอบไปคิดแล้ว นะพุทโธไปหายใจไปก็ได้หายใจไปหายใจออกหายใจเข้านะจิตหนีไปคิดรู้ทัน ดูท้องพองยุบไปจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตหนีไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปอดีตไปอนาคตก็ช่างมัน แค่รู้ว่ามันหนีไปคิด นี่คือการปฏิบัติสำคัญมากเลยในขั้นที่หนึ่ง ก่อนที่หลวงพ่อจะบวชนะหลวงพ่อตระเวนไป ตามสำนักปฏิบัติต่างๆเนี่ยไปมามากมายเลย เพื่อจะไปดูว่าเราจะไปบวชที่ไหนดี ไปดูเขาภาวนาไปดูเขาปฏิบัติกันนะเสร็จแล้ว มันทำไม่เหมือนกันนะ แต่ละที่แต่ละที่จะส่วนมากจะไปเน้นที่รูปแบบของการปฏิบัติ ไปติดที่ตัวรูปแบบบางคนก็ไปเน้นเรื่องทำจังหวะบางคนก็เน้นดูเวทนาบางคนเน้นเดินจงกรมอะไรนะ ดูดูแล้วมันไปติด นะเขาก็ดีของเขานะ แต่ว่ามันไม่มีใคร สอนกรรมฐานอย่างที่เราเคยเรียนจากครูบาอาจารย์มา เรียนจากครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่ดูลหลวงปู่เทศอะไรอย่างนี้นะหลวงปู่สิมอะไรที่ท่านสอนเนี่ยท่านสอนเรื่องให้มีสติ ท่านสอนด้วยซ้ำไปนะมีสติคือมีการปฏิบัติขาดสติคือขาดการปฏิบัติ รูปแบบนี่เป็นเรื่องรองนะสติเป็นเรื่องหลัก งั้นเราต้องมาฝึกให้ได้สติ ดูดูนะมีแต่คนทำรูปแบบแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเจริญสติ วิธีเจริญสติบอกแล้วนะทำในรูปแบบนั่นแหละแต่ไม่ได้ทำเพื่อให้สงบแต่ทำเพื่อจะรู้ทันเวลาจิตแอบไปคิด นะวันนี้เราลองทำเลยนะกลับบ้านไป กลับบ้านไปลองทุกวันหัดพุทโธวันละห้านาที พวกนักศึกษานักเรียนนะ พุทโธวันละห้านาทีสิบนาทีก็ได้นะหรือหายใจวันละห้านาทีสิบนาทีนะว่าเราหายใจมาทั้งวันนะหายใจทิ้งเปล่าๆไปตั้งทั้งวันแล้ว ก่อนนอนหรือตื่นเช้าขึ้นมาเราหายใจสักสิบนาทีหายใจแล้วคอยรู้ทัน คอยรู้สึกตัวไว้หายใจแล้วเห็นร่างกายมันหายใจใจรู้สึกใจเป็นคนดู จิตมันหนีไปคิดคอยรู้ทันจิตมันหนีไปคิดคอยรู้ทันฝึกอย่างนี้เรื่อยๆนะ ในที่สุดเราจะได้ภาวะแห่งความตื่นขึ้นมา จิตที่ตื่นนะเป็นจิตที่ นุ่มนวล อ่อนโยน เบิกบานนะ ว่องไวไม่หนักไม่แน่นไม่แข็งไม่ซึมไม่ทื่อไม่เครียด ถ้าจิตเราภาวนาแล้วเครียดเครียดแสดงว่าทำผิดละ จิตพุทโธจิตพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันจะมีความสุขอยู่ในตัวเอง นะนั่งอยู่เฉยๆนั่นแหละรู้สึกตัวอยู่เฉยๆนะมันจะมีความสุขผุดขึ้นมาเองนะมีความสุขขึ้นมา นี่พอเราฝึกจนกระทั่งจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วรู้ตัวแล้วต่อไปก็มาถึงขั้นการเจริญปัญญา การเจริญปัญญานั้นทำได้หลายแบบนะจะทำสมาธิก่อนแล้วเจริญปัญญาทีหลังก็ได้ อย่างครูบาอาจารย์สายวัดป่าเนี่ยจะเน้นทำสมาธิก่อนแล้วเจริญปัญญาทีหลังนะ ถ้าคนไหนชำนาญทั้งทำสมาธิและชำนาญการดูจิตนะ จะได้เปรียบ คือทำสมาธิไปด้วยเจริญปัญญาไปด้วยนี่ทำอย่างนี้ก็ได้ไม่เหมือนกันนะระหว่างทำสมาธิไปก่อนออกจากสมาธิแล้วมาเจริญปัญญา กับนั่งสมาธิอยู่นี่แหละแล้วเจริญปัญญาอยู่ในสมาธิ นี่ทำได้สองแบบแล้วนะ แบบที่สามเนี่ย เจริญปัญญาไปก่อนแล้วสมาธิเกิดทีหลังอันนี้แหละคือการเจริญสติในชีวิตประจำวัน นะ พวกเราคนยุคนี้โอกาสที่จะนั่งสมาธิจนกระทั่งเชี่ยวชาญ ในการนั่งสมาธินะแล้วเชี่ยวชาญ